สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยเราพยายามที่จะเดินหน้าไปพร้อมกับการเป็น trading nation นะครับหรือว่าประเทศที่มีการทำการค้าเป็นทั้งผู้ส่งออกเป็นทั้งคนกลางเรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องมาติดตามกันนะครับแม้ว่าการส่งออกของไทยในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจะปรับตัวดีขึ้นบ้างนะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ว่าภาพรวม10 เดือนยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ติดลบนะครับมีการประเมินกันว่าการส่งออกของไทยอาจจะไม่ใช่กุญแจสำคัญของเศรษฐกิจไทยอีกต่อไปโดยเฉพาะปีหน้าที่ไทยจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเต็มตัวนะครับเอกชนก็สะท้อนภาพของการปฏิรูปเศรษฐกิจในมุมมองใหม่โดยการปรับเปลี่ยนเป้าหมายจากการส่งออกเพื่อผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางการค้าหรือว่า Trading Nation เพื่อสร้างศักยภาพในการแข่งขันของไทยโดยเฉพาะคู่แข่งในภูมิภาคอาเซียนที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างรวดเร็วครับในขณะที่มุมมองภาครัฐไทยก็ได้เริ่มมีการปรับตัวเป็นศูนย์กลางทางการค้าแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีปัญหาทั้งการค้าการส่งออกโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายหลายฉบับ เรื่องนี้หลายคนก็มองนะครับว่ากฎหมายบางครั้งก็อาจจะไม่เอื้อต่อการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศศูนย์กลางทางการค้าจะเป็นคำตอบหรือไม่และควรเดินหน้าอย่างไรนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับคุณไพบูลย์ พลสุวรรณาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
คุยกับตัวจริงฮะเพราะว่าเราคุยในภาคของนโยบายถามจริงประเทศไทยพร้อมที่จะเป็น trading nation หรือเป็นประเทศศูนย์กลางทางการค้าจริงเหรอฮะ
ต้องพร้อมครับเพราะว่าเราถูกบีบคั้นหลายด้านด้วยกัน ทีนี้เหตุแรกเลยก็คือทางธนาคารโลก World Bank เขาได้จัดอันดับเราด้วยรายได้ของเราที่พ้นเส้นขีดความยากจนไปแล้ว นั้นความเห็นใจหรือว่าการที่เคยรับการเอื้อเฟื้อในการ
GSP
หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือแล้วนั่นแปลว่าถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องพร้อมเพราะไม่พร้อมเราก็อยู่ต่อไปไม่ได้ในการที่จะอยู่ในภูมิภาคอาเซียนแห่งนี้แต่ว่าการที่จะอยู่ต่อไปแล้วก็ความพร้อมของเราก็จะต้องมาปรับองค์คาพยพเกือบทั้งหมดเลยตั้งแต่นโยบายรัฐนโยบายแนวทางการทำงานของราชการรวมทั้งเอกชนด้วยกันเองคำว่าเอกชนนี่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าในอดีตเราจะมีการลงทุนโดยภาคการลงทุนจากต่างประเทศซึ่งเขาหอบมาให้ทุกอย่างแล้วเราก็อยู่สบายๆอันนี้คือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึง
ครับ
ไม่สามารถที่จะรุดหน้าไปได้ไกลเท่าไหร่นักเพราะเราเคยอยู่อย่างสบาย
ครับ
แต่ถึงวันนี้เราไม่ทำอย่างนั้นเราก็จะอยู่ไม่ได้ครับ
เราเป็นศูนย์กลางทางการค้าหลายคนมองในแง่ของภูมิชัยภูมิเนี่ยเราได้เปรียบแต่ที่ผ่านมาเราก็เสียความสามารถในการแข่งขันเพราะว่าสิงคโปร์ก็ทำท่าเรือได้ดีกว่า
ครับ ครับ
ถัดขึ้นไปหน่อย เราก็จะมีฮ่องกงถัดมาขวาหน่อยก็มีประเทศอื่นๆที่เริ่มมาซ้ายมือหรือก็จะมีทวายอีกแล้วแต่ตอนนี้เรามาประกาศกันตอนนี้เนี่ยตอนที่คนอื่นก็เริ่มทำไปแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
คือเราบอกว่าประเทศไทยเราอาจจะไม่ได้เข้มแข็งหรือเด่นกว่าเขาในแง่ของการให้บริการ
ครับ
ทางด้านท่าเรือการขนส่งแต่ว่าเราจะมีความเข้มแข็งในเรื่องของภาคการผลิต เพราะอย่างสภาผู้ส่งออกเราได้จำแนกการผลิตออกมาเป็น
ใช่
25 กลุ่มอุตสาหกรรม ซึ่งประเทศอื่นในอาเซียนในแถบบริเวณนี้ไม่มีเลยเขาไม่มีแล้วก็ประสบการณ์ของเราสะสมกันมามากกว่า
ครับ หลากหลายสู้เราไม่ได้
40 ปีอาจจะเกิดจากความโชคดีอย่างเดียวคงไม่ใช่แต่เกิดจากว่า
ครับ
เราเองก็มีทักษะพอสมควรในการที่จะทำหน้าที่ในการผลิตสินค้าทุกประเภทเลยทั้งที่เราไม่มีนวัตกรรม แต่ว่าเราก็มีความขยันเรามีความที่จะแต่ว่ามีสัมมาคารวะ ซึ่งอันเนี้ยการลงทุนจากต่างประเทศเขาชอบมาก เพราะว่าทันทีเขาสั่งอะไรไปเราก็ขนขวายจะทำให้ได้ แต่มีข้อเสียก็คือว่าเนื่องจากภาษาของเราเนี่ยด้อยกว่าคนอื่นเขาทำให้บางทีการสื่อสารลงรายละเอียดเนี่ยเราจะไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นัก แต่ว่าแน่นอนว่าด้วยวัฒนธรรมของเราเนี่ยเรายังยึดมั่นในความซื่อสัตย์ในการที่จะต้องตอบสนองให้บริษัทเดินได้ นี่จึงเป็นที่อยู่รอดของเราถึงทุกวันนี้ทีนี้ขณะที่เราปรับค่าแรงเพิ่มสูงขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจไอ้ตรงนั้นน่ะคือความตกต่ำที่พูดถึงว่าเราได้ผลงานชิ้นงานที่ไม่เป็นไปตามต้นทุนที่เปลี่ยนไปของค่าแรง อันนี้คืออันตราย แต่ว่าการพอบอกว่าเป็น trade nation ปั๊บ trading nation ที่เราถึงก็ต้องทำก็แปลว่าการอยู่รอด SME ณวันนี้ก็รับบทเรียนนี้ไปแล้วว่า ถ้าคุณไม่ทำเลย คุณก็คงทำต่อไปไม่ได้ เพราะว่าการแบ่งคลัสเตอร์หรือการเกาะกลุ่มในการแบ่งงานกันทำเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการตรวจสอบระบบโลจิสติกว่าคุณจะต้องทำมาถึงจุดตรงนี้ มันจะต้องได้ตามที่ต้องการ เพราะว่าณวันนี้โลกใบนี้เปลี่ยนแปลง การสั่งซื้อสินค้าหรือการ ซื้อสินค้าของผู้บริโภคเอง เขาจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่าฉันจ่ายเงินไปแค่นี้ ฉันต้องได้คุณภาพอย่างนี้ ได้สินค้าแบบนี้ ไม่เหมือนสมัยก่อน ผู้ผลิตเป็นคนกำหนดว่าฉันผลิตได้แค่นี้แหละ บวกกำไรบวกอะไรตรงนี้อะไรฉันจะขายอย่างเนี้ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ นี่คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราต้องกลับมามุมมองดูเรื่องของโลจิสติกที่ไม่ใช่การขนส่งอย่างเดียว แต่หมายถึงว่าประสิทธิภาพ แล้วก็นวัตกรรมอาจจะบอกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเอามาใช้กันได้ เพียงแต่ว่าทั้งหมดมันจะต้องพึ่งพิงด้วยนโยบายรัฐบาล ที่จะชุดไหนก็ได้ แต่ให้มันต่อเนื่องกันไป อันนี้สำคัญ
รัฐควรจะทำยังไงเพื่อที่จะพัฒนาให้เราเป็นประเทศที่มีความสามารถด้านการค้าตรงนี้ให้ได้
เนื่องจากเรามีกระทรวงเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องถึง 12 กระทรวง
ครับ
ทีนี้แต่ละกระทรวงก็อาจจะมองไม่ชัดเจนในบทบาทตัวเองว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะ ที่ชัดเจนก็มักจะคิดว่าแค่กระทรวงพาณิชย์
อุตสาหกรรม
กระทรวงอุตสาหกรรม
เกษตร
แค่นี้เขาคิดจริงๆมันไม่ใช่มันเกี่ยวข้องแม้แต่กระทรวงแรงงานในเรื่องการฝึกปรือทักษะในเรื่องงาน
หมดละ ICT ก็ยังได้ด้วยซ้ำ
ICT ก็ใช่ ICT สำคัญเลยที่เราจะบอกว่าเป็น digital business ดิจิทัลรุ่นใหม่ อันนี้สำคัญมากแล้ว ดิจิทัล ICT ก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกอย่างสิงคโปร์เขารุดหน้าไกลก็เพราะอะไร เพราะเขาเชื่อมโยงเขาสามารถบอกเวลาเขาสามารถรู้เลยว่าสินค้าเคลื่อนไหวอยู่ที่ไหน อันนี้คือความสำคัญและจำเป็น หรือแม้แต่ประเทศจีนที่เคลื่อนอย่างรวดเร็วทุกวันนี้ ก็เพราะเขาสามารถตามต่อเนื่องได้ทั้งหมดว่าจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเป็นอย่างไรใช้เวลาเท่า ไหร่
Supply chain เขาสามารถที่จะบริหารจัดการได้
คือ อันนั้นคือความต่อเนื่องของระบบราชการที่กล่าวถึงแล้วว่าทุกกระทรวงมีความสำคัญของเรา 12 กระทรวง หรือแม้แต่กระทรวงศึกษาธิการก็ยังเกี่ยวข้อง
ครับ
กระทรวงแรงงานก็ยังเกี่ยวข้อง แล้วก็อย่างกระทรวงที่ใครไม่คิดกันเลยก็ยังเกี่ยวข้องอย่างกระทรวงวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยที่ต้องกลับมาสร้างบทบาทของการสร้างนวัตกรรม
มี patent มีอะไร
เรารับรู้เสมอว่าเด็กนักเรียนไทยไปแข่งขันต่างประเทศทางคณิตศาสตร์เราได้ที่หนึ่งกลับมาแข่งขันเครื่องร่อนเรือตรงนี้เราได้ที่หนึ่งกลับมาแต่ว่าเราไม่เคยเอาเรื่องเหล่านี้มาปฏิบัติต่อให้เป็นตัวสินค้าได้ หรือให้มาใช้กับเป็นนวัตกรรมของสินค้าไทยต่อไปได้ อันนี้คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
ครับสภาเรือมีมุมมองยังไงต่อการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของ digital economy ด้วยเพราะว่าหลายคนอาจจะภาพก็คือ เราเหมือนกับเป็นภาคแค่การขนส่งแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราจะอยู่แค่ปลายทางอย่างเดียวคงไม่ได้ต้องขับเคลื่อนด้วย
ไม่ใช่ โลจิสติกนี่เขาจะพูดถึงเรียกว่าโซ่3ข้อที่เชื่อมต่อกัน
ครับ
ทุกคนในโซ่อุปทานนี่คือข้อกลางหมดเลยจะต้องคิดถึงข้อแรกก็คือต้นน้ำว่าเขาจะส่งสินค้าผลิตมาอย่างไรแล้วก็โซ่ขั้นบนขึ้นไปคือผู้บริโภค
ครับ
จะเป็นผู้ซื้อผู้ขายก็ได้แต่ว่าเป็นผู้บริโภคในที่สุด
ครับ
ความจำเป็นก็คือโลจิสติกสอนให้ทุกคนที่อยู่ในบทบาทโซ่อุปทานเนี่ยจะต้องเข้าใจตรงกันก่อนจะต้องมีการประชุมหารือจะต้องรู้ว่าเป้าหมายปลายทางคืออะไร ผมยกตัวอย่างเช่นการปลูกข้าวในที่ที่หนึ่งเนี่ยจะต้องให้เขารับรู้ตั้งแต่ต้นทางเลยว่าการปลูกข้าวของคุณชุดนี้ในฤดูกาลนี้ปลูกเพื่อนำข้าวไปผลิตสินค้าอะไร คงไม่ใช่ขายข้าวสารอย่างเดียวจะไปทำเป็นแป้งหมี่จะไปทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเพื่อส่งออกเพื่อไปประเทศนั้นประเทศนี้จะต้องรู้ตั้งแต่ต้นว่าเขาควรจะใส่ใจอย่างไร อันนี้เขาเรียกว่ากึ่งกึ่งสหกรณ์ซึ่งเข้ามาเกี่ยวกับกระทรวงเกษตรแล้วซึ่งตรงเนี้ยคือบทบาทสำคัญของโลจิสติกที่บอกกล่าวและทางสภาผู้ส่งออกก็ทำเรื่องเหล่านี้มา3 ปีดีใจนะครับที่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ของสังคมเรา รวมทั้งราชการหลายภาคส่วนด้วยกัน
เข้าใจคำว่าโลจิสติกมากขึ้น
ได้เข้าใจคำว่าโลจิสติกอย่างถ่องแท้แล้วว่าไม่ใช่ขนส่งเพราะจริงๆของขนส่งเป็นแค่นิดเดียวของโลจิสติกและโลจิสติกยังเป็นเสี้ยวหนึ่งของ supply chain นะอันนี้คือที่มาที่ไปของมัน
ในมุมมองของเศรษฐกิจเนี่ยขอสักเรื่องหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนอกเหนือจากการปฏิรูปทางการเมืองที่ก็มีการพูดถึงเนี่ยปฏิรูปทางด้านเศรษฐกิจในสายตาของสภาผู้ส่งออกทางสินค้าเนี่ยมองยังไง
เราอยากเห็นสิ่งที่เรายกคำว่า Trade Nation แล้วที่หม่อมรองรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์ปรียาธนพูดถึงเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยก้าวไปสู่การพัฒนาส่งออกมานานมากกว่า 20 ปี แล้วเราก็โตมาทุกปี อาจจะมีการติดขัดบ้างในปีนี้กับปีที่แล้วที่ว่าตัวเลขติดลบแต่ไม่ใช่สาระสำคัญ
ครับ
ประเด็นก็คือเรามีการพัฒนาจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ว่าทั้งสหภาพอเมริกาทั้งสหภาพยุโรปทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกาได้มีการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยพร้อมทั้งนำเรื่องการเทคโนโลยีที่เขามีอยู่ถึงแม้จะถ่ายทอดให้ไม่หมดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ตรงนี้ที่ทำมา ณวันนี้ไทยกำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาว่าเรากำลังขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ภาคบริการด้วยจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยว 24 ล้านคนเข้ามาอันส่วนภาคการผลิตเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คิดว่าจะต้องหาวัตถุดิบที่มาป้อนต่อภาคอุตสาหกรรมไม่เพียงพอ ในการส่งออกของไทยเราแบ่งเป็น2ส่วนนะส่วนที่เขามาลงทุนจากต่างประเทศคือเขานำวัตถุดิบเข้ามาเองเกือบทั้งหมดเลยแล้วก็นำกลับเข้าไปยังประเทศของเขากับส่วนที่ภาคผลิตที่เกิดในประเทศไทยเองอาศัยวัตถุดิบประเทศไทยเองเราขาดแคลนหนักมากไม่ว่าจะเป็นสินค้าภาคเกษตรสินค้าภาคประมงหรือสินค้าปศุสัตว์ก็ตามเพราะเรามีผู้บริโภครวมเบ็ดเสร็จทั้งนักท่องเที่ยวเกือบ90 ล้านคน นี่แหละคือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเราบอกว่าถ้าจะต้องขับเคลื่อนต่อไปคือนโยบายรัฐบาลจะต้องออกมาชัดเจนว่าเราคงจะกีดกันการนำเข้าไม่ได้แต่คำว่าไม่กีดกันก็ไม่ได้แปลว่าปล่อยให้เข้าเสรีเราจะต้องสร้างมาตรฐานเพื่อคนไทยเองจะได้บริโภคสินค้าอย่างมีคุณภาพแล้วจะได้สร้างมาตรฐานว่าสินค้าเหล่านี้แหละคือมาตรฐานไทยเพื่อก้าวไปสู่การสร้างมาตรฐานสินค้าอาเซียนแล้วไปสู่ระดับโลกเพื่อแข่งขันต่อไปอันนี้คือจุดเปลี่ยนที่จะต้องทำแต่คำว่า การสร้างเปิดโอกาสเหล่านี้หน่วยราชการที่อยู่ตามด่านต่างๆหรือข้าราชการที่อยู่กรมกองก็จะมาเข้าใจตรงกันก่อนว่าเรากำลังเปลี่ยนประเทศเรากำลังเปลี่ยนตัวเองนะถ้าจะทำเศรษฐกิจทางเชิงการให้เศรษฐกิจรุ่หน้าต่อไปได้มันต้อง พิจารณาไม่ว่าจะเอาเศรษฐกิจนำหน้า สังคมตามมาแล้วค่อยการเมืองหรือจะเป็นเมืองในอดีตที่เราเอาการเมืองนำหน้าตลอด
ครับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ยินดีครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือมิติของการเดินหน้าประเทศไทยในมุมมองของสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือนะครับว่า Trading Nation จะสามารถเดินหน้าไปได้ต้องมีปัจจัยอะไรบ้างวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนสวัสดีครับ